เป็นคลิปการดอกฟุตบอลนะครับของ นายพิชาชาญดำสีใหม่ชื่อเล่นน้องแฟ้มนะครับ เป็นการเดาะ ห้าหกท่านะครับนะ ท่าละประมาณหนึ่งร้อยครั้ง ซึ่งให้ท่านผู้ชมดูคลิปการเดาะไปเพลินๆผมก็จะ อ่า เล่าหรือจะ เรียบเรียงข้อมูลนะครับประวัติเกี่ยวกับนายพิชาชาญดำสีใหม่ น้องแฟ้มนะครับพิชาชาญ ซึ่งเป็นลูกชายของเราผม น้องแฟ้มพิชาชาญดำสีใหม่นะครับเริ่มเล่นฟุตบอล ตั้งแต่ อายุหกขวบนะครับชั้นอนุบาล แล้วก็สามารถที่จะ คว้าแชมป์อนุบาลนะครับเมื่อตอนอายุหกขวบปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับสายรุ้งเกมที่จังหวัดตรัง น้องแฟ้มเป็นคนบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ เกิดเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตอนนี้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับ สามารถที่จะเล่นฟุตบอลได้ ถนัดทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาแต่ถนัดเท้าขวามากกว่านะครับยิงได้ทั้งสองเท้า แล้วตำแหน่งที่เล่นก็สามารถที่จะเล่น ได้หลายตำแหน่งนะครับทั้งเซนเตอร์ตัวกลาง กองหน้าต่ำหรือเซนเตอร์ตัวรุกนะครับกองกลางตัวรุกหรือ อ่าเซนเตอร์นี่คือตัวสุดท้ายนะครับนะของฟุตบอลเดี๋ยวนี้ก็สามารถเล่นได้ ปีกซ้ายปีกขวาก็สามารถเล่นได้นะครับนะ เกือบทุกตำแหน่งเลยว่างั้นเถอะ หรือทุกตำแหน่งก็ว่าได้บางครั้งก็เคยเป็นผู้รักษาประตูด้วยซ้ำนะครับนะในการ รับลูกจุดโทษอะไรอย่างนี้และก็เคยรับลูกจุดโทษได้มาแล้วนะครับอย่างน้อยสองลูกที่กระผมทำคลิปเอาไว้ แล้วกระผมก็ทำช่อง สีแดงนะครับนะให้กับลูกชายด้วยชื่อช่อง Faem Channel นะครับก็รวบรวมคลิปการเล่นของลูกชายกับเพื่อนๆตั้งแต่ อยู่อนุบาลนะครับไว้ในช่อง เมื่อได้แชมป์อนุบาลนะครับน้องแฟ้มก็ ไม่ได้เล่นฟุตบอลอยู่ สองสาม ปีนะครับ แต่ว่า ได้พกลูกฟุตบอลไปโรงเรียนทุกวันเพราะเขาชอบฟุตบอลนะครับ และแล้วครูที่โรงเรียนก็เห็นแววนะครับก็เลยนำไปเข้าทีมที่โรงเรียนสังขวิทย์เทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ ประมาณสักเก้าขวบก็เลยไปได้ลงแข่งขันครั้งแรกนะครับที่อำเภอสิเกานะครับปรากฏว่าแพ้กลับมาเด็กๆก็ร้องไห้กัน เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรก หลังจากนั้นนะครับก็ซ้อมทุกวันแล้วก็ส่งแข่ง ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เริ่ม เข้ารอบนะครับคราวนี้แล้วก็สามารถเข้ารอบ สี่ทีมสุดท้ายนะครับที่สนามเฮงเฮง อำเภอสิเกานะครับสามารถเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับ แล้วก็ได้รองแชมป์นะครับในรุ่นอยู่เก้าปีและครั้งนั้นน้องแฟ้มก็ทำประตูแรกนะครับกับผมก็ บันทึกเอาไว้แล้วก็อยู่ในช่องแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ซ้อมทุกวันนะครับนะที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งสังขวิทย์แล้วก็ออกเดินสาย แข่งนะครับเสาร์อาทิตย์ไปจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุงจังหวัด สุราษฎร์ธานีจังหวัดสตูลนะครับ เดินสายตั้งแต่อายุสิบขวบนะครับนะ สิบเอ็ดขวบสิบสองขวบสามปี แต่บังเอิญช่วงนั้นนะครับนะเป็นช่วงโควิด ทั้งๆที่มีช่วงโควิดนะครับ ก็ยังเดินสายอยู่บ้างนะครับบางปีอาจจะน้อยหน่อย แล้ว ทีมสังขวิทย์เด็กล่าฝันนะครับนะสังกัด สามารถที่จะคว้านะครับนะติดหนึ่งในสี่ก็จะได้ถ้วยรางวัลมาแล้วติดหนึ่งในสี่เกือบทุกครั้ง ผมทำสถิติก็คือจดเอาไว้นะครับนะแล้วก็ลงในช่อง Faem Channel สามารถไปดูได้เลยมีหลักฐานเรียบร้อยว่าได้ที่ไหนวันที่เมื่อไหร่อย่างไร ทั้งหมดนะครับสามสิบสามใบครับ ถ้วยรางวัลสามสิบสามใบ ในระยะสามปีทั้งทั้งที่มีโควิดนะครับได้เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ดังนั้นเมื่อจบป หก ก็ ผมส่งไปเรียนต่อที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ไปอยู่สโมสรแรกก็คือสโมสรพิบูลประชาสรรค์นะครับดินแดง เรียนที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์เทอมแรกนะครับแล้วก็ย้ายไปเทอมที่สอง สังกัดทีมสามโคกนะครับที่ปทุมธานี ก็อยู่แค่เทอมเดียว พอมสองเทอมแรกนะครับก็ย้ายมาอยู่โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์สังกัดทีม Euro Football Center Community และสังกัดจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วทีมนี้นะครับนะส่งไปแข่งที่ประเทศจีนได้แชมป์กลับมาส่งไปแข่งที่ประเทศสิงคโปร์เมื่อเร็วๆนี้นะครับก็ได้แชมป์กลับมาด้วย แล้วนอกจากนั้นนะครับก็ได้เล่นกับทีมดังๆมากมายและก็ สะสมถ้วยรางวัลที่อยู่ยูโรนะครับนะ เก้าถ้วยนะครับเก้าใบและถ้วยดังๆก็ รองแชมป์นะครับชิงถ้วยประธานของพระองค์โสมสวลีเมื่อเร็วๆนี้กับ วัดสุทธิวรารามนะครับแพ้วัดสุทธิไปได้แค่รองแชมป์ นี่คือประวัติคร่าวๆของแฟ้มพิชาชาญครับ